สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องทำมาหากิน by Kittisak Hankla ขอนำท่านผู้ชมมาชมรีวิวสวนทุเรียน อายุ แปด ปีกำลังเป็นสาววัยรุ่นไฟแรงพร้อมที่จะผลิตดอกออกผลให้แก่ผู้ที่จะ มาเป็นเจ้าของสวนนี้นะครับ ซึ่งสวนทุเรียนแปลงนี้เนี่ย เอ่อเขากำลัง ทำโฉนดให้ใหม่เลยแบ่งโฉนดออกมาเฉพาะ เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ อยู่ห่างจาก ถนนสุขุมวิทประมาณ หก กิโลเมตรนะครับพิกัดก็อยู่ที่ อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีของเรานี่เองนะครับ อย่าลืมนะครับท่านกำลังชมรีวิวขายสวนทุเรียน อายุ แปด ปี พร้อมทำผลผลิตได้เลย โดยดอกเนี่ยสามารถที่จะปิดสวนทำดอกได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ก็จะออกดอกออกผลแล้ว นะครับ หมอนทองล้วนนะฮะน้ำหนักดีชาวสวนชอบนะครับ แล้วท่านก็ เอาเงินมาลงทุน ใน ราคา ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนื้อที่เป็นโฉนดคุดแดง นะครับ โฉนดคุดแดงเนื้อที่ประมาณยี่สิบห้าไร่เศษก็น่าจะกว่ายี่สิบห้าไร่นะฮะ เม็ดเงินในการลงทุนสำหรับสวนแปลงนี้ กับต้นทุเรียน ที่ปลูกระยะแปดคูณเก้าเมตรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ ต้นนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบต้น ท่านก็ปีแรกท่านจะได้ทุนคืนอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาทนะครับ นะครับสี่ปีก็คืนทุนแล้วครับ ปีที่ห้าก็ถือว่าท่าน ได้กำไรนะเนี่ยมองลงไปแนวยาวข้างหลังนู้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ยาวมาก รีบติดต่อมานะครับ มาแล้วท่านลงทุนแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะทำผลผลิตได้เลยเนี่ย ก็ต่อยอดจากชาวสวนได้เลย นะครับ ถ่ายให้ท่านเห็นเป็นแนวนะแนวยาวลึกลงไปข้างล่าง ครับ ต้นก็รับประกันได้ว่าเท่าๆกันนะโตเท่าๆกันเลยครับ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยแนวยาวลึกลงไปนู่นนะถึง รอยต่อสวนยางข้างหน้านะ เนี่ยสภาพดิน ดินเป็นดินภูเขานะครับ ข้างหน้าจะเป็น ขนำคนงานอยู่ในสวน นะครับเห็นหลังแดงๆข้างหน้าเห็นไหมก็ ถ่ายท่านเห็น ตรงนี้ท่านก็เห็นความสมบูรณ์ของต้นทุเรียน ในแปลงนี้ทั้งหมด ท่านก็สามารถตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าท่านสนใจจริงๆเนี่ย ชมรีวิวจบ หมุนโทรศัพท์มาเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมพานำชมสวน แล้วก็มาพูดคุยกับทางเจ้าของสวนเขา นะครับ ตกลงเรื่องของการวางมัดจำ เรื่องของราคาที่จะซื้อจะขายกันนะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเป็นแถวนะแถวยาว มีแปลงน้ำพร้อมนะครับ แต่ต้นหนึ่งมี ต้นนี้เก็บไว้ได้ยี่สิบลูกนะครับ ถ้ายี่สิบลูกลูกละ สามกิโลนะไซส์ถ้าเป็นเกรด A เนี่ยจะลูกจะอยู่ที่ประมาณสามกิโล อ่า ยี่สิบลูก ก็หกสิบกิโลแล้วครับต้นนี้ กิโลละ ร้อยบาท ก็ต้นหนึ่งก็ กี่บาทก็คำลองลองคำนวณดูนะครับ เนี่ย
ไม่ใช่ขายเสีย
ครับที่แปลงนี้นะครับกำลังสวยงามเลยนะฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณพี่เจ้าของผู้ดูแลสวนแปลงนี้นะฮะ ผู้ดูแลสวนให้กับเจ้าของสวนนะครับ เขาดูแลแปลงนี้มาตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหมพี่
ครับครับ
อ่าตั้งแต่เริ่มปลูกเลยจนตอนนี้อายุแปดปีแล้วเนาะ
ปีแปดแปดปีเก้าปีเข้าเก้าปีอ่า
อ่าแปดปี อ่าก้าวสู่ปีที่เก้านะฮะ ถ้าเป็นสาวก็วัยรุ่นแล้ว <laughs> ถ้าเป็นหนุ่มก็สุดหล่อละกำลังเนื้อหอมนะฮะที่แปลงนี้เขาถึงขายไร่ละล้านห้านะครับล้านห้าทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าไร่นะครับผมกำลังเดินมากับคุณพี่เพื่อที่จะ มาดูขนำนะบ้านในสวน ที่คุณพี่เขาอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วเนี่ยซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโรงจอดรถของเจ้าของสวนเขานะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเขามีรถแมคโครรถตักดินรถอะไรจะปรับปรุงสวนเนี่ยก็ติดต่อเขาได้เลยนะ และในสวนแปลงนี้เนี่ยขวามือผมเนี่ยก็คือแปลงที่จะขายนะครับแปลงที่เขาประกาศขายอยู่ณขณะนี้นะ ประมาณเดือนไหนที่จะออกดอกครับสวนที่นี่
อ่าก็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 ต้องเป็นเดือนหน้าแหละฮะแน่นอน
เดือนหน้าพฤศจิกายนเนาะ
กายนน่ะนะเขาจะทำดอกได้แล้วเพราะว่านี่ฝนมันเยอะเกินเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีฝนมันออกแล้ว
แล้วถ้าเขา ใช่ถ้าเราประกาศขายอย่างนี้ก็ช่วงมีดอกมีผลนี่เขายังขายอยู่ไหมในราคานี้
ก็ไม่แน่ใจนะ
อ่า
เพราะว่าถ้าแกบอกผมอย่างนี้
อ่า
ผมผมดูแลอยู่เขาบอกแค่นี้แต่ว่าถ้ามีลูกแล้วก็จะขายยังไงผมเออผมไม่รู้ไปเลยไปเรื่องหนึ่ง
ครับ อ๋อ ถ้ามันมีลูกแล้วมันราคามันอาจจะอัพขึ้นมาก็ได้เนาะ
อาจจะขึ้นมาหรือไม่ขายก็ได้
อ่าหรือไม่ขายหรือปิดสวนทำไปก่อน
ทำไปก่อนนะปีหน้าปีหน้าค่อยว่าใหม่อะไรนั้นนะไปเรื่อย
ปีหนึ่ง อ่าแล้วปีหน้าค่อยมาประกาศขายเปิดขายสวนกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ปิดสวนทำดอกทำผลผลิตขายออกไปก่อน
อ่า อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็โอเคเพราะว่ามันมันได้ผลประโยชน์แน่นอนมี
อ่า ใช่
มีมีผลตอบแทนแน่นอนไง
ครับผม แล้วปีที่แล้วเขามาเหมาเลยใช่ไหมในสวน
ไม่เหมาผมผมตัดกันเอง
อ๋อตัดกันเองด้วยอืมได้ราคากิโลละเท่าไหร่ปีที่แล้ว
โลละร้อยสิบบาทเอง
อ๋อโอ้ร้อยร้อยสิบบาทนี่ก็โอเคอ่ะก็ถือว่าไม่ต่ำร้อยก็โอเคแล้วครับ
เอาเอาง่ายๆ ไม่ต่ำร้อย
นี่แหละครับบ้านคุณพี่เขาอยู่กลางสวนเลยครับสวยมาก ผมต้องคอยคุณพี่เขาเดินเดินเป็นเพื่อนเพราะว่าผมผมกลัว สุนัขที่พี่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ใครมาสวนนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับเข้ามาไม่ได้โดยพลการไม่งั้นเดี๋ยว เจอสุนัข <laughs> สุนัขดุนะฮะอันนี้บ้านในสวนงามมากเลยน่าอยู่นะฮะและนี่ก็คือ แนวต้นทุเรียนนะอายุแปดปี สวยมากนะครับเอามาอยู่ท้ายที่นะครับตอนนี้นะ ท้ายที่นี่จะมีสวนมีต้นทุเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณพี่
ประมาณสักสามร้อยห้าหกสิบห้าสิบได้มั้ง
อ่าอ่าอ่านะไม่พลาดเนาะ
ถ้าใกล้เคียงอ่ะไม่พลาดอ่ะ อ่า
ข้างหน้าหนูที่เห็นแนว ต้นไม้เห็นนก
นะ
ตะคุ่มตะคุ่มขาวๆนะนะเขตชายแดนนะเขตเขต
ชายแดนพอดีปีมีร่องคลองอยู่พอดี
อ่าเขตแดนที่ละ
ร่องคลอง ร่องคลองกั้น
ครับอืมเนี่ยฮะ เนี่ยมาให้ท่านดูสุดๆนะครับเพราะว่ากว่าท่านจะลงทุนมาซื้อทุเรียนแปลงนี้เนี่ยถามว่าเจ้าของสวนเขาลงทุนเยอะไหม เขาลงทุนนะเยอะมหาศาลมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาขายในราคานี้ผมว่ามันคุ้มค่านะฮะเพราะท่านเอาเงินมาลงทุนเนี่ยท่านมาต่อยอดได้เลย ทำผลผลิตได้เลย นะครับได้คืนแน่นอนนะครับ ผมคำนวณแล้วภายใน สามสี่ ปีเนี่ย ได้ทุนคืนปีที่ห้านี้ได้กำไร นะ เนาะก็ก็อยู่ระดับนั้นเพราะว่าดูต้นเนี่ย มันนับวันมันจะโตทุกปีอ่า โตขึ้นทุกปีปีนี้อยู่ย่างเข้าปีที่เก้าปีหน้าก็เก้าปีเต็ม ย่างเข้าปีที่สิบอ้าวปีที่สิบผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่าก็สามารถที่จะผลิตผลผลิตให้ท่านเพิ่มขึ้นมูลค่าก็สูงขึ้น นะครับ เนี่ยฮะท้ายที่เนี่ยจะเป็นสวนผสมแล้วที่คุณพี่ว่าท่านผู้ชมครับนี่คือ สวนผสมท้ายที่นะครับมีทั้งมังคุดมีทั้งเงาะมีทั้ง มะยงชิดนะครับลองกองอยู่ท้ายที่ทั้งหมดเป็นสวนผสม
ปีแล้ว ปีแล้วเดี๋ยวร้อยกิโลแล้วเรามันยงยงคิด
อ๋อเหรอ
ฮะ
มะยงชิดพันไข่ไก่เนี่ยนะ
นี่แหละ
โตเท่าไข่ไก่เลยได้ร้อยกว่าโลอ๋อเนี่ยโอ้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
นี่มันก็มันก็มันก็ เจ็ดแปดปีเท่ากันนะเท่าเท่าเท่ากับว่า
อื ม
เท่ากันเท่ากันนู่นนะ
อ่า
เท่ากับไอ้ไอ้ทุเรียนนะ
อ่าอันนี้ด้านนี้เป็นเงาะครับท่านผู้ชมครับเงาะโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียนเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วนะฮะเพราะว่าเขาตัดไปทำทุเรียนกันหมด อ่าราคาก็จะสูงนะ
ลำไยอยู่หน่อยนึงเอาไว้ผสมว่าสวนไหนเวลามีกินกินทุกอย่าง
อ่า โอ้มีลำไยอยู่ท้ายที่เลยท้ายแปลงเลย
ไปที่เลยมีสองสี่หกแปด
เนี่ยฮะ
สิบต้นสิบแปดต้น
นี่ครับ นี่ท้ายที่เป็นลำคลองใช่ไหมฮะ
ลำคลองฮะ
เออไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลย
ไม่ยุ่งกับใคร
อ่ามีเขตแดนเป็น
นะ
ลำคลองอ่า
แล้วที่เป็นเป็นเจ้าของเดียวกันหมดอ่ะ
ครับ
ฝั่งฝั่งนู้นก็ใช่นะ
เอาเหรอ
ครับอันนี้เขาแบ่งขายเฉย
โอ้ วันนี้เขาแบ่งแบ่งโฉนดขาย
แบ่งเราขายเฉย
ประมาณยี่สิบห้าไร่เศษน่าจะมากกว่านั้นเนาะ
น่ะไม่เกินยี่สิบเจ็ดแล้วก็ตัดไปยี่สิบห้า
อ่าไม่เกิน อ่า
นั่นนะ
ไม่เกินช่วงนี้ฮะยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดไร่นะครับที่แปลงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เรามาถึงท้ายที่แล้วดูน้ำไหลเห็นไหม
เนี่ยน้ำมีน้ำมาพร้อม
อ่านี่นี่น้ำซึมน้ำซับมาจากเขาอะไรครับขวามือ
เขาทลายเขาทลายเขาทลาย
ซ้ายมือซ้ายมือเขาอะไร เขาทลายนะฮะอยู่ในเขตอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเราอยู่ท้ายที่ละมีห่านเนี่ยเลี้ยงเป็ดนะเลี้ยงเป็ดไว้ในสวนอ่าไว้ทานไข่ เนี่ยนะเขาทลายที่เห็นอยู่ขวามือนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคือเขาทลาย จะมีน้ำซึมน้ำซับไหลผ่านสวนแปลงนี้ครับ เรามาดูด้านนี้นิดนึงคุณพี่
ไป
อ่ามาดูที่
ดูเลยครับ
ดูต้นทุเรียนอีกโซนหนึ่งนะครับ ถัดจากสวนผสมไปแล้วก็จะเป็นทุเรียน แน่แน่เป็ด เป็ดวิ่งต้อนรับโอ้โหบินไกลอ่ะ <laughs> โอ้โหบินโชว์ใหญ่เลย
มาไกลมา
เอ อบ้านไหนเนี่ยไม่ใช่ของพี่เหรอ
ใช่ฮะของบ้านแก่เขาเองละ
แล้ว เอาเหรอบ้านเจ้าขวนเจ้าของสวนอ่ะโอ
ของสวน
้ นี่ยังอยู่ในสวนผสม ตรงนี้จะเป็น
เนี่ย
สวนเงาะโรงเรียนนะครับอายุน่าจะเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย
เงาะ อ่าเงาะก็มีลูกแล้วตอนเนี้ยมันมีลูกเลยนะ
อ่า อ่า ปีนี้กำลังออกลูก
นั่นแหละออกลูกก็น่ะนั่นน่ะอ่ะอ่ะนั่นน่ะไม่เห็นนะอ่ะ
อ่าอ้าวแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออออกลูกแล้วนี่
เออ ออกลูกแล้ว
อ่า นี่ท่านผู้ชมท่านดูดูดู
นี่ยังไม่ ยังไม่แต่งเลยเนี่ยออกลูกแล้ว
โอ้แล้วทำไมออกลูกก่อนฤดูเนาะ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เออนี่ เออ นี่ออกลูกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รับรองท่านลงทุนท่านมาได้เงาะทานก่อนเลยนะเนี่ย อ่า ด้านนี้เป็นลำไย อันนี้คือต้นลำไยครับท่านครับ ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้คือ ลำรางสาธารณะที่อยู่ท้ายสวน เป็นเขตแดนรอยต่อนะครับ ระหว่างแปลงที่จะขายกับอีกแปลงหนึ่งที่เขายังไม่ได้ประกาศขายนะครับ เห็นไหมฮะ
ที่ฝั่งนู้นอยู่ถึงถนนใหญ่ถนนลาดยางนั่นน่ะ
อ๋อ โอ้ เนี่ย
ที่ร้อยที่ทั้งหมดร้อยสี่ไร่อะแต่ว่าขายขายแค่นี้
นี่แหละครับ นี่มาแถวสุดท้ายของต้นทุเรียนนะฮะเนี่ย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 ต้นทุเรียนงามนะครับ งามมาก ครับคลองนี้มีชื่อไหมครับคลองนี้ อ่าไม่มีชื่อเนาะ อ่าเนี่ย อันนี้ดูดูดูรากทุเรียนสิครับเนี่ย กำลังแผ่ขยายอยู่บน เนินดินที่เขาทำไว้นะฮะดู ครับเนี่ยคุณพี่ดูแลสวนละเอียดใกล้ชิด เก่งมากนะครับทำสวนทุเรียนได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว ผมให้สวนแปลงนี้เป็นสวนเกรด เอ เลยครับ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่คุณจะมาลงทุนในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะ นะฮะ นี่ครับ งามจริงๆครับ ต้นทุเรียน อยู่โซน ด้านหลังซึ่งเขาจะมีสวนผสมอยู่เล็กน้อยนะฮะ เอาไว้แซมผสมผสานกันนะครับอยู่ท้ายที่ นอกนั้นก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทองทั้งหมดสามร้อยกับสามร้อยเจ็ดสิบต้นนะครับ ประมาณนั้น นี่ฮะ